สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวรัตนาพร อ่อนดี รหัส 6214441048 สาขา รปศ หมู่ 1 ค่ะ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับสนทนานะคะ 第二课他们好吗 บทที่ 2 พวกเขาสบายดีไหม 你好吗 สบายดีไหม 我很好 你呢 ฉันสบายดีแล้วคุณล่ะ 我也很好 ฉันก็สบายดี 你爸爸妈妈好吗 พ่อแม่ของคุณสบายดีไหม 他们都很好 พวกเขาทั้งหมดสบายดี 爸爸 พ่อ 妈妈 แม่ 他们 พวกเขา 都 ทั้งหมด 哥哥 พี่ชาย 弟弟 น้องชาย 姐姐 พี่สาว 妹妹 น้องสาว 你好吗 สบายดีไหม 我很好 你呢 ฉันสบายดีแล้วคุณล่ะ 我也很好 你爸爸妈妈好吗 ฉันก็สบายดี พ่อแม่ของคุณสบายดีไหม 他们都很好 พวกเขาทั้งหมดสบายดี 曼谷热吗 กรุงเทพร้อนไหม 曼谷不热北京冷吗 กรุงเทพไม่ร้อน ปักกิ่งหนาวไหม 不冷 ไม่หนาว 热 ร้อน 不 ไม่ 冷 หนาวเย็น 曼谷 กรุงเทพ 北京 ปักกิ่ง ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ